แกหลอกฉันนี่แกไม่ได้มาคนเดียวแกหลอกฉันนี่
เฮ้ยแม่เลี้ยงเฮ้ยไอ้ทิน ฝากคุณเพราด้วยเดี๋ยวฉันมา
เฮ้ยพล เป็นไงวะ หาเจอไหม
เกือบจะรู้อยู่แล้วเชียว
รู้อะไรวะ
เดี๋ยวฉันบอกแกทีหลัง แล้วนี่แกตามมาทำไมวะ ฉันให้แกเฝ้าคุณเพราไม่ใช่เหรอ โอ้ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
เห็นผู้หญิงที่มากับผมไหมครับที่นั่งอยู่ข้างนอกตรงนั้นนะ
บอหันเจ้าถ้าจะออกไปแล้วค่ะ
ปล่อยฉันนะ
แม่เลี้ยง คุณหนีไปไหนไม่รอดหรอก คุยด้วยกันดีๆจะดีกว่านะ
ฉันไม่โง่เชื่อแกหรอกแกปล่อยฉันไปตอนนี้แกก็ฆ่าฉันที่หลังอยู่ดีนั่นแหละ
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ นี่คุณดูสิ ผมไม่มีอาวุธอะไรเลย
นี่ อย่าเข้ามานะ นี่นะ นี่ นี่
เฮ้ยพล นายน้อยล่ะ
วาด มีผู้หญิงตกเหวตาย
ตรงไหนคะ
ไปตรงนู้นเร็ว
พวก
เฮ้ยพล นั่นมันแม่เลี้ยงปริญญานี่หว่า
ตกลงไปได้ยังไง
ไปแจ้งตำรวจกันลูก
นั่นมันแม่เลี้ยงปรินดานี่คะ
ต่อจากนี้ จะมอบชีวิตและใจ ให้เธอ